ดิ้นแต่เช้าแล้วครับ ออกมาดิ้นแต่เช้าแล้วครับนะอีดำแซะนะครับ ออกมาดิ้นเลยนะครับ น่าจะเช้าเลย นะ หลังจากคำเบิกฟาร์มอะไรบางอย่างหลุดออกมานะครับ เก็บทรงไม่อยู่นะครับนะ เปิดเพลงได้ประมาณ เกือบชั่วโมงแล้วก็ออกมาพูดนะสิครับนะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะครับแล้วก็ฝากกดหัวใจ3ดวงเป็นกำลังใจให้กันล่าสุดนะครับนะอีวันทองนะครับ หรืออีดำแซะนะครับ ได้ออกมาพูดแล้วว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในบ้าน 4K นะครับเป็นฟาร์มอิจฉา ริษยากูถามว่าใครอิจฉามีแต่มึงนะอิจฉาคนในครอบครัวอิจฉาพี่อิจฉาน้อง อิจฉาทุกคน ไม่ใช่มึงเหรออิจฉาคนเดียวแล้วมึงมาพูดว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะผู้ชายสองคน ต่างคนก็อยากจะต่างจะเป็นผู้นำแต่จริงๆแล้วเป็นไม่ได้เลยความรู้ไม่ คือเรื่องอิจฉาบ้าน 4K เนี่ยนะสิครับ มีมันนี่นะครับเป็นตัวชนวนเรื่องราวทุกอย่างเลยนะครับ FC ท่านความอิจฉาเล็กๆน้อยๆเป็นความอิจฉาพันครั้งพันเรื่องนะ ความอิจฉานะครับเล็กๆน้อยๆความอิจฉาที่มันสะสมมาถ้าทุกคนเห็นนะคะ ทุกคนลองมองดีทุกคนจะเห็นนะคะเห็น เขาเห็นว่ามึงอิจฉาพี่อิจฉาน้อง ไอ้เหี้ยน้องมึงขายหนูเนี่ยราคาเท่านี้มึงก็ไปขายหนูตัดราคาน้องมึง มึงเห็นน้องมึงได้ดีมึงก็ทำหนู นะ อิจฉาไหมครับ มึงอิจฉาน้องชายมึงคนเดียวละมึงอิจฉาแต่ไอ้ไหล ถูกต้องไหมสิครับ อิจฉาไอ้ไหลไม่ว่าอิจฉาคนส่งพระ ฟังนะครับ ทุกคนมีรถกันหมด ไอ้ไหลมีรถ นักตัวมีรถไอ้คนส่งพระมีรถแต่อีนี่ไม่มีรถครับ นะอีนี่ไม่มีรถครับ อิจฉาไหมครับ คนนู้นมีนู่นมีนี่มีบ้านมีอะไรเพียบพร้อม อีนี่ไม่มีอะไรเลยครับอิจฉาพ่ออิจฉาแม่ด้วยซ้ำ นะครับ ความอิจฉาพันครั้ง ที่ทำให้คนทนไม่ได้นะมึงนั่นแหละทนไม่ได้ถึงเรื่องความอิจฉา จริงไหมสิครับผู้หญิงคนนี้ทำไมต้องออกมายกประเด็นเรื่องความอิจฉาในใจนางมีปม นะสิครับ ในใจนางมีปมเรื่องความอิจฉา เช้ามาดิ้นเลยครับว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในบ้าน 4K นะ จากเรื่องเล็กๆความอิจฉาเรื่องเล็กเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้ง <coughs> ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะจะได้เห็นกูเห็นว่ามึงอิจฉา มึงอยากมีมึงอยากได้ทางลัด มึงอยากรวยทางลัดมึงเห็นญาติพี่น้องคนอื่นมีดีฟาทุกคนมีรถมีบ้านมึงไม่มีอย่างเขามึงก็เลยขายลูกอม แบบนี้อิจฉาไหม ผมถามคนแบบนี้อิจฉาไหมนี่คืออยากได้อยากมีนะสิครับอยากได้อยากมี คือเนี่ยพยายามที่จะ พูดถึงไอ้คนส่งพระกับไอ้ไหล ว่าบางคนเนี่ยยอมเสียหน้าไม่ได้อะไรประมาณนี้ฟังให้ดีๆนะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ย อีดำแซะเป็นคนเป่าหู ฟังนะ แล้วก็เรื่องไอ้โต๊ะหินอ่อนเนี่ยที่คนส่งพระจะทุ่มใส่ไอ้ไหลเนี่ย ก็อีนี่นะครับเป็นคนเป่าหูคนส่งพระ พูดถูกไหมครับ อีนี่เป่าหู ทำให้ครอบครัววุ่นวายกันหมดถ้าอีนี่ตัวเดียวออกจากบ้านไปนะทุกคนโอ้โห สงบเรียบร้อยดีมาก นะครับ หมาตัวไหนครับจำได้ไหมครับวันที่ออกหมายจับ หมาตัวไหนพูดครับไปยืนหน้าบ้านเขา ไปออกรายการ ว่าพวกคุณได้มากเกินไปแล้วนี่มันคือความอิจฉาที่มาจากใจหรือเปล่า ฮะ มันคือความอิจฉาที่มาจากใจหรือเปล่าพวกคุณได้มากเกินไปแล้ว พวกคุณเด่นพวกคุณดังเพราะการตุยของน้องตุ๊กตาพวกคุณได้มากเกินไปแล้ว นี่คือความอิจฉาหรือเปล่าถึงลั่นคำนี้ออกมาให้อีดำอีเวน อีส้นตีน กูถามมึงหน่อยสิ ช้ามาออกมาดิ้นผ้ามันผ้าเลยเป็นอะไรมึง ฮะ เอามานั่งเรียกคะแนนความสงสารเหรอ เอามานั่งพูดให้คนเห็นใจเหรอ ใครก็จะไปเห็นใจมึง ฮะเพราะเขารู้ว่ามึงเป็นคนกระแลง ดัดจริตคำพูดที่ดัดจริต กระแดะกระแดะ นะครับพี่ครับ จริงไหมครับพี่ นะครับ หลายๆคนนะคะอิจฉาคนอื่น ไม่ต้องการเห็นคนอื่นได้ดีฝ่า นี่คือมึงหรือเปล่า นี่คือมึงหรือเปล่า นี่คือนิสัยสันดานของมึงหรือเปล่าตอนนี้มึงกำลังจะพูด โยงไปหาคนส่งพระไกลไหลที่แข่งแย่งชิงดีกัน นี่คือตัวตนแท้ของมึงใช่ปะ ฮะมึงเคยมองตัวมึงเองไหมอีเวน ทีบตกเป ฮะ มึงเคยมองภาพเก่าของมึงไหม เมื่อก่อนบ้านมึงมีอะไร แต่ภาพหน้าอย่างกับหนังศพ ดูสภาพตัวเองไหม แต่ทุกวันนี้ได้ดิบได้ดีจากการตุยของลูกตัวเองออกมานั่งพูด ภาวนาให้ FC สงสารอีเวนทีบตกเป นะ มึงเคยโทษตัวเองปะกูถามหน่อย ฮะ ใครอิจฉาใครเขาอิจฉามึง มีแต่มึงอิจฉาคนในครอบครัวทุกคนอื่นมีลงมีรถกันมึงก็อยากจะรวยทางอ้อม รวยทางลัดด้วยการจำหน่ายลูกอม คนดีๆทำงี้เหรอ ฮะแล้วใครไปยืนหน้าบ้านจำเลยตะโกนบอกว่าพวกคุณได้มากเกินไปแล้ว คืออะไร ในใจมึงคิดอะไร ในใจมึงมีปมเรื่องความอิจฉาไง พ่อแม่ไม่รักพ่อแม่ลำเอียงเกิดจากอีนี่หมด ไปเล่าให้พี่สาวคนโตฟังทุกๆเรื่อง ไประบายปั่นหู ให้พี่สาวคนโตเกลียดไอ้ไหล ว่าพ่อแม่รักไอ้ไหลมากฟา ไม่รักพวกเราหรอก พวกเราลูกผู้หญิง นี่ จริงไหม มึงเคยพูดกับพี่สาวคนโตแบบนี้จริงไหมอีเวนทีบตกเป ไปปั่นหูให้พี่สาวคนโต ไม่พอใจไหล ไม่พอใจพ่อว่าไม่พอใจแม่ ว่าพ่อแม่รังแก มึงมีปมคนเดียว มึงอย่าดึงคนอื่นไปมีปมกับมึง จริงไหมสิมึงมีปมคนเดียว มึงจะดึงพี่สาวคนโตไปมีปมกับมึง ปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวเพราะอีนี่ปั่นทุกปั่นปั่นอีนี่คือตัวปั่นเลย ที่อ้วนได้รับข้อมูลมา นี่คือตัวปั่นเลย นิสัยสันดานพอๆกัน นะครับ นะ โอ้โห คำพูดมึงดูดีมาก เนี่ยผมนั่งฟังมันอยู่เนี่ยคำพูดมึงดีมาก นะครับ ส่วนช็อตต่อช็อตเลยตัวเนี้ย มันพูดว่า คนอื่นเห็นคนอื่นดีไม่ได้ เห็นคนอื่นดีฝ่าก็อิจฉาเขา จากครอบครัวเล็กๆนะจนครอบครัวใหญ่โต แล้วก็อิจฉาเขา คือนี่มึงพยายามพูดตัวเองเหรอมึงด่าตัวเองเหรออีเวน ฮะ คือมันพูดมันมองว่าเรื่องราวที่บ้านสี่กอเนี่ยเกิดจากความอิจฉา นี่มึงพยายามพูดถึงตัวเองปะหลุดปะ ใช่สิ คือพยายามพูดถึงความอิจฉาที่ <coughs> ไอ้คนส่งพระไปเอาลูกมันไปเนี่ย มันคิดในใจคิดอย่างเดียวว่าไอ้คนส่งพระเนี่ย มาเอาลูกมันไปเนี่ยเพราะครอบครัวคนส่งพระอิจฉาครอบครัวมัน เห็นครอบครัวมันได้ดีฝ่า เลยมาอิจฉา FC เข้าใจ feel ยัง สรุปเรื่องราวเรื่องนี้เลยนิทานเรื่องนี้เลยคือ มันออกมาพูดไม่เห็นมันคิดมันบอกว่า เมียคนส่งพระกับคนส่งพระเนี่ยประมาณว่า เห็นครอบครัวมันได้ดีฝ่าก็เลยเกิดความอิจฉาเกิดความเกลียดก็เลยไปเอาลูกมันไปคือมันพยายามพูดอ้อมอ่ะแต่มันไม่พูดอย่างนี้หรอกแต่ว่ามันพูดอ้อมให้เราคิดได้แบบนั้น อีเลวนะครับสันดานหมานะครับนิทานเรื่องนี้ครับ